สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับมินยูสค่ะเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถกระบะตอนเดียวสวยๆไมล์น้อยๆมาให้ดูนะคะ รถคันนี้นะคะก็คือรถกระบะนะคะ Suzuki Carry นะคะ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 21,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ 289,000 บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลย
เรามาชมตัวรถกันเลยค่ะทุกคน รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ Suzuki Carry นะคะ ต้องบอกเลยว่าไมล์ใช้งานอยู่ที่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เจ้าของซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้นะคะ คือแทบไม่ใช้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า รถคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้านะเป็นสีดำมีโลโก้ Suzuki อยู่ตรงกลางนะคะสวยงามนะคะ รถก็คือสภาพเดิมๆ ไมล์น้อยๆเลยนะ ไมล์ 20,000 <laughs> ไมล์ 20,000 ซื้อไปคือไม่ใช้เลยนะ ปี 19 ด้วยนะคะคันนี้ สวยงามนะคะ ใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่นะ สามารถทักมินมาได้เลยนะคะ รถคันนี้พร้อมเอาไปใช้งานต่อได้เลย ปูแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ มาชมตัวรถไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ กระจกข้างนะคะ ได้เป็นกระจกข้างสีดำนะคะ สวยงาม รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ ขายถูกๆ ขายเทๆกันไปเลย ในส่วนของยางนะคะ ได้เป็นยางปี 2019 นะคะ และเป็นยางขอบ 13 นะ แม็ก 13 นะคะคันนี้เป็นแม็กล้อกระทะนะคะ ในส่วนของคัสซีนะคะ ก็สวยงามรถแทบไม่ได้ใช้เลย ซื้อไปจอดอย่างเดียวเลยนะคะ ช่วงล่างแน่นตึ๊บนะคะ รถใช้งานมาน้อยจริงๆนะทุกคน ใครกำลังหารถใช้งานอยู่ทักมาได้เลยนะ Suzuki Carry นะคะ มีสติกเกอร์ Carry ที่ด้านข้างนะคะ กระจกก็เดิมๆใสๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ มาดูกันในส่วนของภายในรถกันดีกว่านะ ภายในรถสภาพดีๆนะคะ ภายในเป็นสีทูโทนนะคะ ตัวรถสีขาวตัดมากับสีเทานะคะ สวยงาม กระจกนะคะ ก็กระจกเดิมๆนะคะ ลายน้ำกระจกเดิมซูซูกิเลยนะพี่ๆนี่นะคะ กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะคะ ทุกคน กระจกมือหมุนนะคะ หัวน็อต ซอกประตูนะคะ ก็สวยๆเดิมๆเลยนี่ ใส่กิ๊กนะคะ ไม่เคยไขงัดแงะใดๆนะคะ ทุกคน ใส่กิ๊กมากจริงๆนะ คอนโซลด้านหน้าเอี่ยมอ่องนะคะ เจ้าของ <laughs> ซื้อไปจอดแทบไม่ใช้งานเลย งงมาก รถสภาพดีๆ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะคะ เหมือนได้มือหนึ่งนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ รถคันนี้นะคะเป็น Suzuki Carry ปี 2019 นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 528 กิโลนะคะ โอ้โห <laughs> น้อยมากจริง ทุกคน แอร์เย็นฉ่ำนะคะ วิทยุเครื่องเล่นก็ใช้ได้ปกตินะคะอันนี้ ชัดแจ๋วเลยนะ แอร์นะคะ แอร์เป็นแอร์มือหมุน รถคันนี้เป็นรถเกียร์แมนนวลนะคะ ภายในเอี่ยมมากจริงๆนะคะพี่ๆ เบาะต้องบอกเลยไม่มีตำหนิเลยนะคะ รับประกันเบาะไม่มีตำหนิใดๆเลยนะ นี่เลย เบาะไม่มีตำหนิใดๆนะคะ รอยแต้มสียังอยู่อยู่เลย ใหม่มากๆ ฝ้าสักหลาดเพดานนะคะ สวยๆ ใสๆ ไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะคะ ซื้อจอดของจริงนะคะ เชื่อแล้ว พลาสติกยังไม่แกะด้วย <laughs> ไม่แกะแม้กระทั่งพลาสติกที่บังแดดนะคะทุกคน รถสวยงามจริงๆนะคะ ใครได้คันนี้ไปจบใช้งานได้เลยแน่นอนนะคะ นี่ ในส่วนของด้านล่างนะคะ สวยงาม รถใช้งานมาน้อยมากจริงๆค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 295,000 นะคะ ใครกำลังตามหาอยู่ทักน้องมินมาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเจ้าของนะคะ ขายให้พร้อมกับคอกเลยนะคะ ขายให้พร้อมคอกเลยนะทุกคน เจ้าของเดิมใส่คอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครหารถกระบะเล็กๆ ใช้งานในครอบครัวในฟาร์มในสวนอยู่แนะนำคันนี้ให้เลยนะคะ สวยจบจริงนะคะ ใช้งานน้อย สภาพมันฟ้องนะคะทุกคน สวยมาก Carry นะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายอยู่เดิมๆนะ หลอดไม่ขาดใดๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยคันนี้ เดี๋ยวพามาดูยางอะไหล่กันนะคะ ยางอะไหล่ก็ยางเดิมนะคะ เดิมๆมากับตัวรถนะคะ ช่วงล่างนะ ไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องนะ นี่เลยไฟท้ายนะคะ หลอดไฟใช้ได้ทุกหลอดนะคะ ไม่มีหลอดขาดนะคะ แม็กไลเนอร์เจ้าของเดิมปูมาให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ในส่วนของแม็กก็สมบูรณ์ดีนะคะ ก่อนนำส่งลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะมีขี้ฝุ่นขี้ดินนิดหน่อยนะทุกคน สวยมากคันนี้นะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ปูแม็กไลเนอร์ใส่คอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ทำเพิ่มเติมแล้วนะ ด้านข้างนะคะ ก็สวยงามนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ นี่เลย ใช้งานมา 20,000 กิโลนิดๆเท่านั้นนะคะ ในส่วนของยางล้อหลังนะคะ ได้เป็นยางปี 19 นะคะ ทุกคน ล้อกระทะขอบ 13 นะคะ สวยๆเลยนะ เอี่ยมอ่องนะคะ สลักตัวหนังสืออยู่ๆครบๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ คัสซีอยู่สวยๆแบบนี้เลยนะ ช่วงล่างแน่นมากนะคะ รถคันนี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 295,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งของที่นั่งผู้โดยสารกันเลยนะคะ กระจกนะคะ กระจกบานเดิมนะคะ ไม่มีประวัติแตกเปลี่ยนเคลมนะ ภายในนะคะ สีทูโทนตัวรถสีขาวนะคะ สวยงามมากแผงประตูใหม่ๆเลยนะทุกคน ใช้งานมาน้อยมากจริงๆนะคะ กระจกมือหมุนใช้งานได้ปกตินะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ ประตูบานเดิมแน่นอนรับประกันค่ะ ไม่เคยไขงัดแงะใดๆนะคะ แอร์ก็เย็นฉ่ำปกติทุกอย่างนะคะ รถคันนี้ สวยงามในส่วนของเบาะนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะ ไม่มีรอยเลอะนะคะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะเบาะไม่มีตำหนินะคะ ใหม่ๆเลยนะทุกคน เบาะข้างแทบจะไม่มีใครนั่งเลย
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันเลยค่ะ ห้องเครื่องนะคะ Suzuki Carry จะพิเศษหน่อยนะ ห้องเครื่องของเขาจะอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะคะ สวยงาม <laughs> ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ สวยๆเลยมินมีมือเดียวนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ให้ดูนานนะคะห้องเครื่องเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆ body เดิมรอยแต้มสีเดิมจากโรงงานเลยนะ สติกเกอร์ก็เดิมๆนะคะ มาจากโรงงานเลย <laughs> ใครที่สนใจเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ พิกัดเต็นท์ของมินก็อยู่ที่ซอยเสรีไทย 74 แยกมีนบุรีนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ 0961397655 นะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวของมินเองนะคะ ต่อสายตรงถึงมินได้เลยนะ ฝากรถคันนี้ไว้ให้พี่ๆได้พิจารณากันด้วยนะคะ รถ Suzuki Carry ปี 2019 นะคะ รถคันนี้ใช้งานมา 20,000 กิโลนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่า 20,500 กิโลนิดๆนะคะ ใครได้ไปเทียบเท่ามือหนึ่งแน่นอนนะคะ สวยๆเลย มีคอกพร้อมแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะ